วันนี้เรามาไกลกันถึงภาคเหนือเลยนะครับที่ที่เราจะมาทำภารกิจกันครับแต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าชมพู่เนี่ยเขาอยู่ไหนครับเนี่ย
ไปค่ะพี่
อ้าวโอ้โหนี่มาชุดนี้เลยเหรอครับ
เข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามสิคะ
แล้ววันนี้เอาไม้มาด้วยหรือเปล่าครับ
นี่ค่ะ นี่คือไม้เมจิกสแกนค่ะ ไปพี่ ลุย
ไป
พี่เสื้อดูไม่มีคราบดี พี่ว่าสะอาดชัวร์ไหม ขอลองพิสูจน์หน่อยนะคะ
หน้าตาดีอย่างผมเสื้อต้องสะอาดอยู่แล้ว
งั้นต่ำอ่ะ
ถึงจะดูสะอาดไม่มีคราบแต่อาจไม่สะอาดจริงไม่เชื่อเรามาพิสูจน์กันครับ เห็นไหมครับ Omo Plus Antibac มอบความขาวชัดสะอาดชัวร์ขจัดลึกถึงเชื้อแบคทีเรียและไรฝุ่นได้ถึง 99.9% จริงๆ
ข่าวชัดสะอาดชัวร์จริงด้วยค่ะ
พิสูจน์มาแล้วทั่วไทยข่าวชัดสะอาดชัวร์โอโม่พลัสแอนติแบค